สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ห้าร้อยยี่สิบนะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับอ่ะวันนี้นะครับพี่ๆนะวันนี้ผมก็ไปได้พระมาสามองค์นะครับไปได้พระมาสามองค์นะครับองค์ที่หนึ่งนะครับอ่าก็จะเป็นพระ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับอ่าปีสองสี่หกศูนย์นะพี่นะเหรียญนี้เป็นเหรียญบล็อกกรรมการนะพี่นะเป็นเหรียญบล็อกกรรมการนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับซึ่งหายากนะครับพี่นะบล็อกนี้ซึ่งหายากนะครับผมอ่า และอีกหนึ่งองค์นะครับแล้วอีกหนึ่งองค์ก็เป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะพี่นะองค์นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเนื้อหาที่แบบ โอ้โห นวลนวลแบบครีมครีมเลยนะพี่นะเนื้อหาแบบหนึกนุ่มนวลนวลครีมครีมเลยนะครับพี่ๆนะอ่าส่วนองค์ที่สามนะครับองค์ที่สามก็จะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับหล่อโบราณนะครับออกวัดหนองหลวงนะพี่นะอ่าองค์นี้นะครับเป็นพระที่หายากอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นพิมพ์ฐานสูงนะพี่เป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับอ่าก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับผมถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับพี่ๆท่านไหนพลาดชุดนี้นะพลาดชุดนี้นะต้องบอกว่าน่าเสียดายมากนะครับพี่อย่าพลาดนะครับอ่ามามามาชมกันเลยนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับองค์แรกนะครับอ่าองค์นี้เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ เห็นไหมครับเขียนว่าพุทธโสธรเห็นไหมโสธรทรนี่เป็นทอทหารรอเรือนะพี่นะอ่าทรนี่เป็นทอทหารรอเรือรอเรือเลยนะครับอ่าพระพุทธโสธรนะครับอ่าเมือง ฉะเชิงเทรานะครับพี่ๆเห็นไหมพศนะครับสองสี่หกศูนย์เห็นไหมครับพี่เหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะครับเป็นเป็นเหรียญเนื้อเงินเป็นบล็อกกรรมการนะพี่นะเป็นเหรียญกรรมการนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญกรรมการนะครับหายากนะพี่นะอ่า เป็นพระที่สภาพผ่านการใช้นะองค์นี้นะสภาพผ่านการใช้นะครับต้องบอกว่าสวยๆนี่หาไม่ได้แล้วนะพี่นะถ้าสภาพนี้พอหาพบเจอนะครับอ่านะครับเห็นไหมครับตำหนิในพิมพ์นะครับ นะครับเห็นไหม ตำหนิในพิมพ์เขาก็จะมีปิ่นนะครับคล้ายๆปิ่นปักผมนะครับพี่เห็นไหมมีเส้นแตกทิ่มตรงปลายเกศตรงนี้ครับเห็นไหม อ่า นะครับ เห็นไหมเขาจะมีปิ่นปักผมเห็นไหมตรงนี้เห็นไหมอ่าและดูเม็ดเนี่ยเกล็ดเนี่ยคมๆนะครับ ตาจมูกเห็นไหมปากนะครับคมๆนะครับพี่ๆนะ ตรงนี้ยังมีเส้นขนแมวลางๆเลยพี่เห็นไหม เหรียญนี้เป็นเหรียญผ่านการใช้นะพี่นะ เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับอ่าเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ เป็นเหรียญกรรมการนะรุ่นนี้นะพี่เห็นไหมดูความคมขนาดพระผ่านการใช้นะพี่นะเห็นไหม ดูความคมต่างๆนะพี่เห็นไหม ตารางเนี่ยเห็นไหมตารางพวกเม็ดพวกเนี้ย คมชัดลึกนะพี่นะเห็นไหมเหลี่ยมสันคม เม็ดไข่ปลาโรยรอบนะครับ คมเห็นไหมครับ นี่เส้นสายพวกเนี้ย เห็นไหมครับเส้นสายพวกนี้คมๆนะครับเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหมนี่เหลี่ยมสันพวกเนี้ย คมชัดลึกนะครับคมชัดลึกนะพี่ๆนะคมชัดลึกนะครับแล้วดูฟอนต์ตัวเลขนะครับ ฟอนต์ตัวเลขนะพี่นะเห็นไหม เห็นไหมครับ คมชัดเลยนะพี่นะ ฟอนต์ตัวเลขเนี่ยคมชัดเลยเห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม อ่าดูริ้วจีวรต่างๆเนี่ยเป็นสันคมอยู่เลยนะพี่นะเห็นไหม นิ้วมือเนี่ย อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเหรียญผ่านการใช้นะพี่นะเหรียญผ่านการใช้นะครับเหรียญนี้หายากนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับอันนี้เป็นเหรียญกรรมการนะพี่นะเป็นเหรียญกรรมการนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับเหรียญนี้นะครับพี่ๆผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทนะ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าดูด้านหลังพี่ๆเห็นไหมครับดูด้านหลังนี่ดูยันนี่ ขนาดพระผ่านการใช้นะครับพี่ดูยันดิ โอ้โหนี่เป็นแท่งสันคมเลยนะพี่นะเป็นแท่งแท่ง สันคมเลยนะครับเห็นไหม ดูฟอนต์ตัวหนังสือตัวยันนะพี่เห็นไหมเป็นแท่งๆเลยนะ เป็นแท่งๆเลยนะครับเห็นไหม อ่าเห็นไหมครับดูฟอนต์ตัวหนังสือนะครับเป็นแท่งๆเลยนะพี่นะ เป็นแท่งๆเลยนะครับอ่าเหรียญนี้นะครับเป็นเนื้อเงินนะพี่ๆจ๋าเป็นเนื้อเงินนะผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับอ่า แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆนะ แล้วด้านข้างนะพี่นะด้านข้างแล้วนะครับปกตินะพี่เขาจะเป็น เขาจะเป็นข้างเลื่อยนะพี่นะจะเป็นข้างเลื่อยแต่อันเนี้ย นะครับมีการปั๊มมาแล้วใช้วิธีการแต่งตะไบเอานะพี่นะ ใช้วิธีการแต่งตะไบเอาเห็นไหมครับ ไหมครับนี่ ไหมบางจุดบางมุมก็เหมือนจะเลื่อยนะพี่นะอ่า นะครับเห็นไหมบางเนี่ยบางมุมเนี่ยเหมือนเลื่อยนะครับเนี่ยมันรอยเลื่อยนะครับเห็นไหม อ่า แล้วก็มีการแต่งตะไบนะครับมีการแต่งตะไบนะครับ นี่ครับขอบนะครับขอบเห็นไหมครับพี่ขอบบางจุดบางมุมเนี่ยเป็นมีรอยเลื่อยแล้วก็มีรอยแต่งตะไบนะพี่นะปกติเนี่ยนะครับเห็นไหมมันจะเป็นรอยเลื่อยเห็นไหม ปกติเขาจะเลื่อยเลยนะพี่นะปกติเขาจะเลื่อยเลยนะครับอ่าแต่อันเนี้ยเหรียญเนี้ยมีความ แปลกไปหน่อยนึงนะครับมีการแต่งตะไบด้วยนะครับแล้วก็มีรอยเลื่อยผสมนะพี่เห็นไหม อ่าด้านด้านหลังเนี่ย จะถูกตะไบนะครับจะถูกตะไบแต่งอ่าพวกเนื้อปิ้นแบบนี้ออกนะครับเห็นไหม ด้านหลังนะครับจะถูกแต่งตะไบ ออกไปนะครับก็ไม่รู้ว่าช่าง ช่างเขาทำแบบไหนนะพี่ๆนะแต่เหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะครับเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินเป็นเหรียญกรรมการนะพี่เป็นเหรียญกรรมการนะ อ่าต้องบอกว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญกรรมการนะพี่ๆนะอ่าผมให้ดูนะครับเห็นไหมครับเหรียญนี้เป็นเหรียญกรรมการนะครับพี่ๆนะ เป็นเนื้อเงินนะครับผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆดูฟอนต์ตัวหนังสือได้เห็นไหม คมชัดลึกเลยนะครับชอบ รักทักมาเลยนะพี่นะอยากได้ดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจให้ทักมาเลยนะครับพี่ทักมานะครับอ่าองค์ที่สองนะครับองค์ที่สองนะครับอ่าองค์นี้นะครับต้องบอกว่า ห้ามพลาดเหมือนกันนะครับพี่ห้ามพลาดเลยนะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ฐานแซมนะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะพี่พี่นะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับเนื้อนะครับเนื้อหาเห็นไหมครับพี่องค์นี้เนื้อหาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเนื้อที่แบบ เนื้อนวลนวลครีมครีมเลยนะพี่นะเนื้อนวลนวลครีมครีมเลยนะครับเป็นพระที่ผ่านการใช้นะครับเป็นพระที่ผ่านการใช้พระไม่หักไม่ซ่อมนะครับพระไม่หักไม่ซ่อมความสวยความสมบูรณ์นี้ต้องบอกว่าองค์นี้อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่เห็นไหมตรงนี้ยังเห็นสันหน้าแข้งนะครับเห็นไหมยังเห็นสันหน้าแข้งอ่าดูคราบ แป้งต่างๆนะครับพี่เห็นไหมเรื่อยๆเป็นเมือกๆอยู่นะครับเห็นไหม อ่า พลิกดูด้านหลังนะพี่นะพลิกดูด้านหลังเห็นไหมครับเราก็จะเห็นเนื้อแบบจ้ำๆจ้ำๆเห็นไหมพี่ เห็นไหม เนื้อหาเขาน่าจะเป็นจ้ำๆแล้วดูดีครับพี่เนื้อนะครับหนึกนุ่มเลยนะครับเห็นไหม เนื้อหนึกนุ่มนะครับเนื้อหนึกนุ่มจริงๆตรงนี้นะครับเนื้อเป็นครีมครีมนะพี่นะเนื้อครีมครีม อ่าเห็นไหมครับ นี่ครับพี่เห็นไหมเนื้อแบบจ้ำๆเน่าๆเลยเห็นไหม เนื้อเป็นจ้ำๆเน่าๆเลยเห็นไหมครับพี่เห็นไหม อ่านะครับเห็นไหมเนื้อเป็นจ้ำๆเน่าๆเลยนะอ่าองค์นี้นะครับองค์นี้นะครับพี่ๆนะ เอาไป แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆนะ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับเอาราคามาแบ่งปันนะพี่ๆเห็นไหมครับ พี่ๆส่องดีๆนะอันเนี้ยเห็นไหม อันเนี้ยเป็นเม็ดลักนะพี่นะเม็ดลักนะครับเม็ดลักนะครับ แต่อันเนี้ย ผมส่องหลายรอบแล้วพี่เป็นเศษไม้นะเป็นเศษไม้ อ่าส่องหลายรอบแล้วอันเนี้ยเป็นเศษไม้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม เนี่ยเป็นเศษไม้นะครับ แล้วดูเนื้อหาด้วยครับพี่ๆเห็นไหมเนื้อหาเนี่ยโอ้โหเนี่ยหนึกนุ่มเลยเห็นไหม เนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับเนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับ นะครับนี่พระองค์นี้เป็นสภาพผ่านการใช้นะครับเป็นพระที่สภาพผ่านการใช้นะพี่ๆนะเห็นไหมครับดูไม่ว่าจะเป็นวงแขนเห็นไหมวงแขนเนี่ยสายสมเด็จนะเขารู้เลยนะครับว่า พิมพ์พิมพ์ทรงเจดีย์ไอ พิมพ์ฐานแซมเนี่ยพี่ พิมพ์ฐานแซมเนี่ยนะครับวงแขนเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่เห็นไหมหักเป็นมุมอย่างนี้เลยนะครับเป็นมุมอย่างนี้เลยนะครับอ่าเห็นไหม แล้วใบหน้าก็จะเป็นอย่างแบบนี้เลยนะพี่นะฐานแซมนะครับเห็นไหม และดูเส้นซุ้มนะครับโค้งสวยงามนะครับลำใหญ่เป็นสันเลยเห็นไหมครับอ่านะครับมามาเรามาส่องกันใกล้ๆนะพี่นะดูเนื้อหากันนะครับ เห็นไหมครับโอ้โหเนื้อนะครับพี่เป็นเห็นไหมเป็นเม็ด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 ก้อนๆข้างในเลยเห็นไหม เห็นไหมนะครับนี่เป็นเนื้อเป็นก้อนไตๆข้างในเลยนะเห็นไหม อ่าองค์นี้เอาไป แปดพันห้าร้อย บาทนะพี่นะ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับดูเนื้อดิพี่ องค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่เนื้อแบบ หนึกนุ่มนะครับออกเนื้อครีมครีมนวลๆนะเห็นไหม เนื้อจริงเลยนะแบบนี้เนื้อจริงเลยนะ นะครับพี่ๆเห็นไหม บางท่านบางคนบอกดูไม่ชัดนะโอ้โหพี่ ผมบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ย อ่าเอามาส่องเนื้อใกล้ๆขนาดนี้นะพี่ บอกเลยนะครับผมเอามาส่องให้ให้พี่ๆเนี่ย ดูเนื้อใกล้ๆช้าๆไปเลยนะพี่นะ พี่ๆจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจนะครับแบบนี้จะบอกว่าดูเนื้อไม่ชัดไม่ได้นะพี่เห็นไหม เพราะว่าผมเนี่ยค่อยๆส่องให้พี่ๆดูนะ เห็นไหมครับค่อยๆส่องให้พี่ๆดูนะครับอ่าแล้วดูด้านหลังนะพี่นะดูด้านหลังเห็นไหมครับเป็นเนื้อจ้ำๆเลยเห็นไหม จุดดำๆเนี่ยเป็นจ้ำๆนะครับเห็นไหมเนี่ยดำๆเทาๆนะพี่เห็นไหม ออกเหลืองๆพวกเนี้ย อ่าเนี่ยครับเนื้อเขาเป็นจ้ำๆเป็นไตๆเลยเห็นไหมครับนี่จะบอกว่า พระดูเนื้อไม่ชัดโอ้โหผมว่า ไม่ใช่แล้วนะพี่นะเห็นไหม คือการเรามาส่องให้ดูเนี่ยช้าๆเนี่ยพี่ไม่มีใครหรอกนะพี่นะเขาจะเอามาส่องให้พี่ๆดูช้าๆแบบนี้อ่ามีแต่เขาแบบไปไวๆนะพี่เห็นไหมผมเนี่ยค่อยๆนะครับ เห็นไหมครับนี่ด้านข้างนะเรียบร้อยสวยงามเห็นไหม อ่าอาจจะมือสั่นบ้างนะพี่นะอาจจะมือสั่นบ้างนะครับเห็นไหมแต่ ผมเชื่อนะครับว่าเชื่อว่ามัน อ่าดูชัดเจนอยู่แล้วนะครับดูชัดเจนอยู่แล้วนะครับเป็นวิดีโอนะครับเป็นวิดีโออย่างเงี้ยเป็นคลิปอย่างเงี้ย ค่อยๆไล่ให้พี่ๆดูเนื้ออย่างเงี้ยเห็นไหม ผมว่ามันดูชัดเจนอยู่แล้วนะครับพี่เห็นไหม อ่าอันนี้นะครับที่แดงๆเนี่ย ผมว่ามันจะเป็นคราบไอ้ยางรองในกรอบนะพี่นะติดนะครับ เห็นไหมครับ อ่านะครับ ซึ่งผมซื้อมาเนี่ยเจ้าของเขาขอกรอบไว้นะพี่นะเจ้าของเขาขอขอกรอบไว้นะครับเขาไม่ให้กรอบมานะ เห็นไหมอ่าเนี่ยองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะพี่นะเป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับพี่ๆจ๋าดูดิครับโอ้โหนะครับเห็นไหม อ่าองค์นี้ผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับอ่ามาองค์ที่สามนะครับองค์ที่สามนี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่หายากอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นพระที่หายากหนึ่งองค์นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมอ่าเป็นหล่อโบราณนะพี่นะเป็นหล่อโบราณนะครับออกวัดหนองหลวงนะครับพี่ออกวัดหนองหลวงนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิม พ่อเดิมวัดหนองโพนี่แหละพี่เป็นพ่อเดิมวัดหนองโพเลยแต่ออกวัดหนองหลวงนะพี่นะเป็นรุ่นแรกนะอันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นรุ่นแรกเป็นรุ่นหายากนะครับเป็นรุ่นยอดนิยมนะ สำหรับพระหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นหล่อนะไม่ใช่เป็นปั๊มนะครับถ้าเป็นปั๊มก็จะเป็นพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C พิมพ์ D นั้นก็ยอดนิยม สายปั๊มนะครับ อันนี้เป็นพระที่หายากนะครับเป็นพระที่หายากยอดนิยมอีกหนึ่งองค์เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแต่ออกวัดหนองหลวงเป็นรุ่นแรกนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นะครับองค์นี้ ได้ผิวเดิมๆนะครับได้ผิวเดิมๆนะครับธรรมชาติของพระหล่อนะครับพี่นะธรรมชาติของพระหล่อนะครับก็จะมีร่องรอยตะไบแต่งนะครับตกแต่ง แต่งตรงนู้นแต่งตรงนี้เห็นไหมเม็ดตาเห็นไหมมีเม็ดตาติดนะครับเห็นไหม อ่าพระหล่อนี่จะให้ออกมาสวยคมชัดลึกเหมือนพระปั๊มนี้เป็นไปไม่ได้นะพี่เอาความเป็นจริงว่าไปเลยนะพี่ๆนะอ่า เห็นไหมครับ เส้นริ้วจีวรนะครับนี่เส้นคอลึกๆเห็นไหมเขาดูเส้นคอลึกๆใบหูนะครับอ่าข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งเล็กเห็นไหมสังเกตดีๆนะพี่นะเปิด อ่าเปิดดูในหนังส่งหนังสือก็ได้นะพี่เห็นไหมอ่าเขาจะใบหูข้างหนึ่งเขาจะใหญ่ข้างหนึ่งเขาจะเล็กเห็นไหม อ่าแล้วดูนะครับนี่เส้นริ้วจีวรเส้นเนี้ยพี่ลึกๆนะดูให้ลึกๆนะครับดูให้ลึกๆแล้วดูสวดทรงวงแขนนะครับเห็นไหม สวดทรงวงแขนนะครับ นี่ครับเห็นไหม อ่าแล้วดูตัวหนังสือเห็นไหม ตัวหนังสือในดูให้คมๆนะครับเห็นไหมครับนี่ อ่าหลวงพ่อเดิมนะครับ อ่าฐานสูงนะครับองค์นี้เป็นฐานสูงนะฐานสูงเขาก็จะมีฐานเกินออกมาจากตัวหนังสือตรงนี้นะครับถ้าเป็นฐานเตี้ยตัวนี้จะไม่มีนะพี่นะเขาจะเสมอ ไอ้ฐานตรงนี้เลยนะครับอันนี้เป็นฐานสูงจะมีเนื้อเกินแบบนี้นะครับ อ่าแล้วดูด้านหลังนะพี่ด้านหลังเห็นไหมครับด้านหลังเนี่ยมีการตกแต่งตะไบแบบโบราณโบราณเห็นไหม ด้านหลังเนี่ยแต่งตะไบโบราณโบราณนะครับ อ่านะครับเห็นไหม เส้นริ้วจีวรต่างๆเห็นไหมเนี่ยการแต่งตะไบนะครับอ่าเนี่ยแต่งตะไบนะครับ อ่า เนื้อหานะครับเนื้อหาเขาจะออกแบบทรายๆนะพี่นะเนื้อเขาจะออกทรายๆนะครับเนื้อออกทรายๆนะครับ หลวงพ่อเดิมหนองหลวงเนี่ยเนื้อเขาจะออกทรายๆนะครับอ่านี่ใต้ฐานนะครับพี่เห็นไหมใต้ฐานเขาจะมีหลุมแบบนี้นะครับก็มีการตกแต่งตะไบนะครับอ่าอันนี้ไม่มีจานนะองค์นี้ไม่มีจานนะครับองค์นี้ไม่มีรอยจานนะบางองค์ก็มีรอยจานบางองค์ก็ไม่มีรอยจานนะครับพี่ๆ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเนื้อใกล้ๆนะพี่นะเห็นไหมครับเนื้อนะครับเนื้อหา อ่าองค์นี้นะครับผมเอา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะพี่ๆนะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับอ่านะครับเห็นไหมเนื้อหาเขาเป็นอย่างนี้นะเนื้อนี้เลยนะครับองค์จริงนะครับนี่ ด้านข้างก็จะมีร่องรอยตะเข็บข้างเห็นไหมครับ นี่นี่ เห็นไหมครับนี่จะมีร่องรอยตะเข็บข้างนะครับเนี่ยเห็นไหม อ่าเนี่ยเห็นไหมร่องรอยตะเข็บข้างเห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม นี่ร่องรอยตะเข็บข้างนะ อ่านะจะมีร่องรอยตะเข็บข้างนะครับเนี่ยเห็นไหม อ่าองค์นี้นะครับผมเอา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองหลวงนะครับพี่ๆนะอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ